สวัสดีครับเพื่อนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับวันอาทิตย์ที่ 19 เมษายน 2563 ครับ 15:02 น.ครับ วันนี้ผมมีแรงบันดาลใจอันหนึ่งที่อยากจะทำคลิป เกี่ยวกับข่าวเมื่อ 19 ปีที่แล้วนะครับเป็นการระเบิดเครื่องบิน โบอิ้ง 737-400 ว่ากันว่าเป็นการลอบสังหาร นายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตรในขณะนั้นนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2544 นะครับ มีภาพของสำนักข่าว AP แล้วก็เป็นการ ยืนยันของ หนังสือพิมพ์ ไทยรัฐ ที่บันทึกไว้นะครับไปติดตาม ครับนี่คือคลิปจากสำนักข่าว AP นะครับ ทักษิณ Thailand ทักษิณ Inspect the wreckage of bombed plane wreckage ก็แปลว่าซากปรักหักพัง ของเครื่องบินนะครับ คลิปนี้มีคนดูน้อยมากนะครับ แค่ 1,992 ครั้งเท่านั้นเอง นะครับ เราไปดูคลิปก่อนครับ นี่ฮะนายกทักษิณมาตรวจนะครับ วันนั้นก็เป็น เครื่องบินโบอิ้งลำนี้ก็คือ เป็นทะเบียน HSTDC นะครับ กรุงเทพเชียงใหม่ ที่คณะของ ดร.ทักษิณเนี่ยจะเดินทาง ไปบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก่อนเดินทางเล็กน้อยเนี่ย ทำให้เครื่องบินถูกไฟไหม้เสียหายทั้งลำนะฮะ หายทั้งลำ มี ผู้เสียชีวิต1คนนะครับ ดร.ทักษิณให้สัมภาษณ์ว่ารายงานของเจ้าหน้าที่ค่อนข้างชัดเจนสาเหตุเครื่องบิน ระเบิด น่าจะมาจาก วัตถุระเบิด ที่มีการนำมาติด ไว้ใต้ท้องเครื่องบิน บริเวณที่นั่ง VIP ฮะ บอกเป็นการปองร้ายไม่ใช่การก่อการร้าย ไม่ทราบว่าเป็นของใคร ส่วนคนที่ทำนั้น สิ้นคิด ไม่ต้องทำกับนายกรัฐมนตรีทำกับใครประเทศชาติก็เสียหาย นี่พลตำรวจโททักษิณระบุนะครับเป็นข้อมูล จากไทยรัฐนะฮะนี่แกขึ้นไปดูนะฮะ ขึ้นไปดูเครื่องบิน นี่ฮะไปดูนี่ที่ดอนเมืองนะครับตอนนั้นยังไม่มีสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ยังไม่มีสนามบินสุวรรณภูมิตอนนั้น นายกทักษิณเรียกว่า เพิ่งจะเป็นนายกรัฐมนตรีเองนะครับ เพิ่งจะเป็นนายกรัฐมนตรี นี่ครับการบินไทยฮะ ขอบคุณคลิปจาก AP นะครับ เขาบอกว่า จากข้อมูลจากไทยรัฐนะครับบอกว่า จากวันนั้น แล้วก็วันที่5มีนาคมนะครับ คณะกรรมการชุดพลตำรวจเอกสัน ฟันธงว่าเป็นการวางระเบิดแน่นอนคาดว่าจะเป็นระเบิด C4 เนื่องจากพบสาร RDX เป็นส่วนประกอบของ C4 กระจายอยู่พร้อมแจกแจงการ
Using C4
จุดระเบิดน่าจะเป็นการใช้นาฬิกาประกอบกับ
at the compartment, the front, the forward compartment.
แนว ระเบิด ใน เครื่องใน การจุดระเบิดแต่ไม่พบซาก
It's connect between business and the economy, but we don't know the motive behind this yet.
อุปกรณ์ดังกล่าว
But we definitely know.
ผู้สื่อข่าวเต็มเลยครับ
ใครเรา พุ่งเป้าหมายไปที่ใครอย่างไรนะครับขอเป็นความลับในสำนวนการสอบสวน ครับตรงนี้ จะเป็นหน้าที่ของพนักงานสืบสวนสอบสวนที่จะต้อง การหลังจากที่เราชี้ชัดอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมุ่งหน้าในการที่จะค้นหาว่าใครเป็นผู้กระทำนะครับแล้วก็โยงใยกับใครบ้าง แล้วก็ จะเอาตัวผู้นั้นมา ดำเนินคดีทางกฎหมายกันต่อไป
นั่นก็เป็น คลิปจาก AP นะครับ คลิปจาก AP ซึ่ง ก็ถ้าดูจาก ข้อมูลจากไทยรัฐนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูจากไทยรัฐนะครับที่ผมได้อ่านนะครับ นี่ฮะ4เหตุการณ์ลอบสังหารทักษิณ ชินวัตรเจ้าตัวรู้ว่าใครสั่งฆ่าแต่ไม่กล้าพูด ถูกลอบฆ่ามา4ครั้งนะครับแต่ว่าที่ผม ให้ดูเนี่ยก็เป็น นี่ครับนี่ฮะ วันนั้นเลยตอนนั้นผมจำได้ว่า ผมกำลังจะเดินทางไปร้อยเอ็ดรู้สึกว่าที่ไปช้าเนี่ยเพราะว่าคุณพานทองแท้เนี่ย ปวดท้องหรือว่าไม่สบายขึ้นมาเลยไปช้านะครับ นี่ครับแล้วก็ ขณะที่ณวันนั้นนะครับ ก็ ขณะที่สภาผู้แทนราษฎรได้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาเครื่องบินการบินไทยระเบิดควบคู่ไปด้วยโดย พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินทร์สสอ่างทองประธานกรรมการแถลง3 เมษายน 2544 ว่าสาเหตุแนวโน้มน่าจะเป็นอุบัติเหตุนะครับ นี่ฮะ อันนี้ระเบิด C4 นะครับ ครับถ้าดูจากวิกิพีเดียนะครับจากวิกิพีเดีย ทักษิณ ชินวัตรนี่นะครับ ปึ๊บ เลื่อนลงมา เรื่อยๆมาดูวันเข้ารับตำแหน่งนะครับ การรับราชการนะครับเข้าสู่การเมืองนะครับ การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทักษิณดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีคนที่23โดยดำรงตำแหน่ง2สมัยติดกันระหว่างวันที่17กุมภาพันธ์พ.ศ. 2544 ถึง2 11มีนาคม 2548 ครับ หลังจากสภาผู้แทนราษฎรหมดวาระและดำรงตำแหน่งอีกครั้งหนึ่ง11มีนาคม 2548 ถึง 19 กันยายน 2549 โดยเป็นนายกรัฐมนตรีรวมรักษาการ นายกรัฐมนตรีเป็นระยะเวลา 5 ปี 222 วัน รวมเป็น ระยะเวลานายกรัฐมนตรี นานเป็นอันดับที่ 5 จาก 29 อันดับครับก็ลองนับนิ้วดูนะครับก็ปรากฏว่า ก็เพียงแค่ 2 อาทิตย์นะครับพอดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปั๊บอีก2อาทิตย์ เครื่องบินระเบิดเลยครับเครื่องบินระเบิดเลย มีการบันทึกไว้ในวิกิพีเดียเช่นเดียวกันนะครับในไฟล์บินของ ท่านทักษิณ ก็คือการบินไทยเที่ยวบิน 114 นะครับเที่ยวบิน 114 เราไป ดูในวิกิพีเดียครับวิกิพีเดียก็พูดถึงการบินไทยเที่ยวบิน 114 ครับ การบินไทยเที่ยวบิน 114 เป็นอุบัติเหตุนะครับเป็นอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นกับเครื่องบิน โบอิ้ง 737 C47 ของการบินไทย เดินทางจาก ท่าอากาศยาน ดอนเมือง ไปท่าอากาศยานเชียงใหม่เมื่อวัน ที่ 3 มีนาคม 2544 เวลา 14:48 น. 35 น. 14:48 น. 35 น.ก่อนกำหนดการบิน ขณะที่เครื่องจอดอยู่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองได้เกิดระเบิดขึ้น ผลการสอบสวนพบว่าเป็นการสันดาปที่น้ำมัน ส่วนกลางซึ่งอยู่ใกล้กับระบบปรับอากาศซึ่งทำงานอย่างต่อเนื่อง และความร้อนสูง ขณะเกิดเหตุยังไม่มีผู้โดยสารอยู่บนเครื่อง ขณะ เพียงเจ้าหน้าที่ 8 คน จำนวนนี้เสียชีวิต 1 คนครับนี่ฮะ สรุปบอกเป็นความบกพร่องของเครื่องบินนะครับชื่อเครื่องบินชื่อนราธิวาสครับ เป็นไทป์โบอิ้ง737นะครับ จากการบินไทยนะครับเสียชีวิต1บาดเจ็บ7นะครับ แล้วก็เที่ยวบินนี้มี บุคคลสำคัญหลายคนที่เดินทางไปด้วย รวมทั้งพันตำรวจโท ทักษิณ ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นและพานทองแท้ชินวัตรบุตร ซึ่งเดินทางไปเชียงใหม่ หลังเกิดเหตุพันตำรวจโททักษิณแถลงว่าการระเบิด เป็นการ วินาศกรรมเพื่อหวังลอบสังหารตนเองโดยฝีมือผู้เสียผลประโยชน์ ชาวต่างชาติว้าแดงเนื่องจากนโยบายปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลหลังจากที่พิสูจน์หลักฐาน ของไทยตรวจพบว่ามีร่องรอยระเบิด C4 อย่างไรก็ตามในวันที่ 11 เมษายน 2544 ครับก็คือประมาณ 1 ปีหลังจากนั้นนะครับคณะกรรมการ ความปลอดภัยในการขนส่งของแห่งชาติของสหรัฐ National Transportation Safety Board ที่ส่งผู้เชี่ยวชาญเดินทางเข้ามาร่วมสอบสวนด้วยแถลงว่า ได้นำชิ้นส่วนไปทดสอบ ที่ห้องทดสอบของ FBI แล้วไม่พบร่องรอยของวัตถุ ระเบิด และว่ากรณีนี้คล้ายกับระเบิด ของเครื่องบินโบอิ้ง737 ของสายการบินฟิลิปปินส์ เมื่อเดือนพฤษภาคม 2544 เนื่องจากความบกพร่องถังน้ำมันเชื้อเพลิง ภายหลัง การระเบิด ท่าอากาศยานในประเทศไทยได้กำหนดมาตรการตรวจสอบผู้โดยสาร รัดกุม ขึ้น โดยมีการตรวจสอบบัตรประชาชนทุกคนก่อนขึ้นเครื่องเอ็กซเรย์กระเป๋าและสำนักนายกรัฐมนตรีได้ จัดสรรเครื่องบินเพื่อซื้อเครื่องบินประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไทยคู่ฟ้าครับ นี่นะครับ และมีข่าวอ้างอิง ครับนั่นก็เป็นย้อนอดีตเพื่อกลับไป ดู เรื่องของดร.ทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครับที่หลังจากเป็น นายกรัฐมนตรีเพียงแค่2สัปดาห์ก็เกิดเครื่องบินระเบิดขึ้นก็ จะเป็นวางระเบิด หรือว่าเป็นอุบัติเหตุเหตุการณ์ก็ผ่านไป เรียบร้อยแล้วนะครับแต่สิ่งที่อยากจะมารำลึกแล้วก็อยากจะ พาไปดูนั่นก็คือคลิปของสำนักข่าว AP ครับที่มีการบันทึกไว้ ในการที่คุณทักษิณไปดูเหตุการณ์ วันนั้นด้วยตัวเองซึ่งผมเห็นว่ายังมีคนที่ ทราบอยู่น้อยแล้วก็มีคนดูเพียงแค่ 1,900 กว่าคน ก็อยากจะ ได้เป็นการทวนรำลึกถึง อดีตด้วยนะครับ ก็เป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองหน้าหนึ่ง ที่ผ่าน ไปแล้วและเป็นประวัติศาสตร์ของ ชีวิตของดร.ทักษิณในการเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าเกิดเป็นอุบัติเหตุก็เรียกว่ารับน้องกันเลยนะครับ เรียกว่า รับน้องนายกรัฐมนตรีเลย ก็ ปัจจุบันฝูงบิน เครื่องบิน โบอิ้ง737 ไม่มีอยู่ในการบินไทยแล้ว และเดือนนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นเดือนสุดท้ายของการบินไทยหรือเปล่า ที่จะ ได้ขึ้นบินนะครับเพราะว่าต้องใช้เงิน อีก 70,000 ล้านเพื่อให้การบินไทยทะยาน ขึ้นไปได้อีกครั้งก็ต้องติดตามดูว่าทาง รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะแก้ปัญหาเรื่องของการบินไทยอย่างไรได้บ้างนะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับสวัสดีครับ